ติดตามสงครามความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนรวมไปถึงท่าทีของสหรัฐที่ต้องการเข้ามาเป็นตัวกลางนะคะในการเจรจาไกล่เกลี่ยเพื่อนำไปสู่การยุติสงครามที่ลากยาวมานานเกินกว่า 3 ปีแต่ว่าท่าทีล่าสุดของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่ประกาศว่าเดี๋ยวสหรัฐจะออกมาตรการคว่ำบาตรชุดใหม่ต่อรัสเซียถ้ารัสเซียยังคงเมินเฉยนะคะไม่ยอมเจรจาเพื่อนำไปสู่การหยุดยิงกับยูเครนขณะเดียวกันดมิทรี เมดเวเดฟค่ะซึ่งเป็นอดีตประธานาธิบดีรัสเซียก็ขู่กลับทันทีบอกว่าการกระทำหรือการข่มขู่ที่แข็งกร้าวใดๆอาจนำไปสู่การยกระดับและสงครามโลกครั้งที่ 3 ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ในขณะที่การทำสงครามด้วยอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนนั้นยังคงเป็นไปอย่างดุเดือดในห้วง 3 วันที่ผ่านมาค่ะรัสเซียระดมโดรนพิฆาตรวมถึงขีปนาวุธโจมตีเข้าใส่ดินแดนของยูเครนอย่างหนักแต่ล่าสุดวันนี้กระทรวงกลาโหมรัสเซียรายงานว่ากองทัพยูเครนค่ะได้ส่งโดรนและยิงขีปนาวุธที่ชาติตะวันตกมอบให้โจมตีเข้าใส่ดินแดนของรัสเซียอย่างต่อเนื่องโดยตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียสามารถสกัดโดรนของยูเครนได้กว่า 2,000 ลำ และในช่วงค่ำคืนของวันที่ 27 ต่อเนื่องจนถึงเช้า 28 พฤษภาคม ยูเครนค่ะได้โจมตีรัสเซียครั้งใหญ่ด้วยการส่งกองทัพโดรนบุกมาโจมตีกรุงมอสโกและพื้นที่ใกล้เคียงอีกจำนวนมากกองทัพรัสเซียสามารถสกัดโดรนได้ 112 ลำในเวลาเพียงแค่ 3 ชั่วโมงขณะที่สนามบิน 2 แห่งในมอสโกต้องยกเลิกเที่ยวบินเป็นช่วงเวลาสั้นๆก่อนจะกลับมาเปิดให้บริการได้ตามปกติ ทางกองทัพยูเครนรายงานว่า 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาทหารยูเครนได้ปะทะกับทหารรัสเซียบริเวณแนวหน้าสมรภูมิการสู้รบหลายสิบครั้งจุดที่มีการสู้รบกันอย่างหนักมากที่สุดก็คือภูมิภาคโปคอฟซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญถ้ายึดพื้นที่นี้ได้ก็เปิดทางเข้าไปในพื้นที่ที่ลึกมากยิ่งขึ้นอันเดร เซบิฮาซึ่งเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศยูเครนเผยว่ากองทัพรัสเซียค่ะได้ยิงขีปนาวุธและส่งโดรนพิฆาตเกือบ 1,000 ลำบุกโจมตีดินแดนของยูเครนซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นว่ารัสเซียไม่ได้ตั้งใจที่จะเจรจาสันติภาพกับยูเครนแต่หวังให้สงครามนั้นดำเนินต่อไปพร้อมกับการเรียกร้องให้พันธมิตรนาโต้ใช้ทุกวิถีทางเพื่อแก้ไขสถานการณ์ที่เกิดขึ้น โดยล่าสุดค่ะประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐได้ขู่ว่าจะคว่ำบาตรรัสเซียครั้งใหม่หลังจากที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียไม่ส่งเอกสารข้อตกลงสันติภาพ ตามที่ได้มีการสัญญากันเอาไว้ในระหว่างการหารือทาง โทรศัพท์เมื่อ
Уже говорил, что было принято решение о создании необходимой
19 พฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งเอกสารดังกล่าวคาดว่าจะ
буферной зоны безопасности вдоль границ.
ระบุถึงเงื่อนไขต่างๆที่รัสเซียต้องการเพื่อนำไปสู่การหยุดยิงกับยูเครน แต่ว่าผ่านมาแล้ว 10 วันสหรัฐและยูเครนยังไม่ได้รับเอกสารใดๆจากฝั่งของรัสเซียเลย ความล่าช้าในครั้งนี้ค่ะทำให้โดนัลด์ทรัมป์ไม่พอใจอย่างมาก ขณะที่กระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียก็ออกมาแก้ต่างว่ากำลังเตรียมจัดทำเอกสารและจะส่งให้ยูเครนเมื่อพร้อม เพราะเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อน อย่างมาก
И он ее придерживается.
ขณะที่ดมิทรี
Он говорит о
เมดเวเดฟซึ่งเป็นอดีตประธานาธิบดีของรัสเซียเตือนว่า
незаконности присоединения Крыма к
การขู่คว่ำบาตรของโดนัลด์ทรัมป์นั้นอาจจะนำไปสู่สงครามโลกครั้งที่ 3 ซึ่งจะเป็นการยกระดับให้สถานการณ์ตึงเครียดมากยิ่งขึ้นคำกล่าวของเมดเวเดฟนะคะถือเป็นวาทกรรมที่ทำให้สถานการณ์ที่ตึงเครียดอยู่แล้ว ดูเหมือนว่าจะไม่คลี่คลายได้โดยง่าย ในขณะที่โดนัลด์ทรัมป์ค่ะก็โพสต์ผ่านทาง Truth Social ว่า ถ้าไม่ใช่เพราะตัวเขารัสเซียคงเจอกับเรื่องแย่ๆไปนานแล้ว แล้วยังบอกด้วยว่าปูตินกำลังเล่นกับไฟ ซึ่งเป็นสิ่งที่สะท้อนว่าโดนัลด์ทรัมป์ใกล้จะหมดความอดทนกับการเล่นแง่ของรัสเซียแล้วเต็มที
I'll give you an update. I'm not happy with
ส่วนทางดมิทรี เปสคอฟโฆษก
what Putin's doing.
ทำเนียบเคร มลินค่ะก็ออกมา
He's killing a lot of people, and I don't know what the hell happened.
เปิดเผย ถึงการประชุมสุดยอดระหว่างผู้นำของสหรัฐยูเครนและรัสเซีย เพื่อหารือในข้อตกลงสันติภาพว่าก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ แต่ต้องมีการเจรจาระหว่างคณะผู้แทนของทั้งสองฝ่ายเกิดขึ้นมาก่อน ไม่ใช่ให้ผู้นำเนี่ยไปหารือกันโดยตรง นอกจากนี้เปสคอฟนะคะยังระบุถึงการเจรจาโดยตรงระหว่างคณะผู้แทนของรัสเซียและยูเครนในรอบถัดไป ว่ายังไม่ได้มีการกำหนดสถานที่ออกมาอย่างชัดเจน ซึ่งสถานที่ในการเจรจาสำคัญมาก เพราะต้องเป็นสถานที่ที่เหมาะสมกับทั้งสองฝ่าย คีธ เคลล็อกซึ่งเป็นทูตพิเศษสหรัฐ ดูแลสถานการณ์รัสเซียยูเครน ได้เสนอที่นครเจนีวาของสวิตเซอร์แลนด์ให้เป็นตัวเลือกในการเจรจาครั้งต่อไปขณะที่ประธานาธิบดีโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้ก็ออกมายืนยันว่าตัวเขาพร้อมที่จะร่วมประชุม 3 ฝ่ายกับโดนัลด์ทรัมป์ปูติน เพื่อที่จะบรรลุข้อตกลงสันติภาพให้ได้โดยเร็วค่ะ
Президент України Володимир Зеленський. Заява президента України.
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ TNN ข่าวดึกนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ